สวัสดีพี่น้อง วันนี้ไปทำบุญอีก4วัดนะจ๊ะ ก็จะครบ9นะจ๊ะ ไปกินข้าวเมื่อคืนนี่อยู่ข้างโรงแรม เล็กน้อยผู้ชายประมาณ15 16นี่แหละ แบกถุงการ์ตูนมาขาย ก็เลยดีโตนถามว่าขายตัวเท่าไหร่ล่ะลูก 150ครับแม่ว่าซั่น ก็เลยซื้อซอย ก็เลยถามว่าถ้าเอา2ตัวลดได้ไหมแม่ผมขออนุญาตลด20 บาทนะครับก็เลยบอกให้บีมันเอาตัวหนึ่งซื้อซอยน้องเขาเนาะทุนการศึกษา ทุนการศึกษากำไรหมอก็สิได้ตัวละบ่กี่บาทดอกถ้าไปร้านอาหารก็บ่ใช่ว่าสิเจอคนใจดีตลอดเนาะผู้ซื้อก็มีผู้บ่ซื้อก็มีแม่น้อยก็เลยว่ามาเฮ็ดบุญแล้ว ก็เลยเฮ็ดบุญนำเล็กน้อยไปนำบีบีมีอีลาบูบูแม่น้อยมีอีบูบี้ค่ะ <laughs> ลาบูบูกับบูบี้นะไหนยืมตัวสีดำหน่อย อันนี้เขาเรียกชื่ออะไร บีบีมันเอาคิมมอน แต่มันมีผูกโบ มันมีผูกโบอยู่หมองนี้มันคุ้มแกะพอจะแล้วมื้อเช้านี่มันแกะทิ่มคิมมอน อันนี้อีบูบี้จ้ะสิพาอีบูบี้ไปเฮ็ดบุญจ้ะพี่น้องเอ้ยกินหลายท้องอืดอึ้งลืงอยู่นั่งจังซี่นี่หันใจสิบ่อิ่มแต่ว่าคันว่าอ้วนขึ้นแม่น้อยว่ามันบวมเพราะว่าหยังเพราะว่ากางเกงอ่ะมันพุ่นน่ะพุ่นน่ะกางเกงน่ะเอว32เลยนี่มันอ้วนหม่องพุงบ่ค่อยทายขนาดกินผักมาภาคเหนือน่ะถามว่ากินอาหารเหนือครบยังยังเมื่อวานดิแกงเห็ดถอบแล้วก็ผัดผักไชยวาแล้วก็อิหยังนอก็ยังบ่ทันได้เหนือคักก็มีน้ำพริกอ่องไส้อั่วก็ยังบ่ทันได้กินมาเชียงใหม่ยังไม่ได้กินไส้อั่วยังไม่ได้กินน้ำขนมจีนน้ำเงี้ยวยังบ่ได้กินข้าวซอยเลยแต่เมื่อวานได้กินอันนึงคือแกงฮังเลฮังเลกระดูกอ่อนหมูใส่ลำไยอยู่ที่ร้านครัววันดีที่ <coughs> ลำพูนเนาะ <coughs> บูบี้ <coughs> สิไปกับคิมมอนค่ะบูบี้วันนี้บูบี้จะเอาบูบี้ไปเที่ยวว่าเล่นๆอยู่ในรถอยู่ในกรุงเทพ <coughs> ก่อนว่าเล่นๆตอนรถกำลังเดินทางขึ้นมาเชียงใหม่รถกำลังออกมาตรงนั้นทางด่วนตรงบางนา มันเล่นอีลาบูบูหลายแม่เลยว่า เดี๋ยวกูสิไปหาซื้อก๊อป <laughs> หรือว่ายกขึ้นมามันแท้ใช่ไหม แท้ใช่ไหม มันก๊อปแท้ๆใช่ไหม หรือว่าแท้ใช่ไหม ปลอมใช่ไหม ปลอมแท้ๆกา แต่มันก็นุ่มดีอยู่เด้ เนื้อมันก็อัดแน่น รอยยงรอยเย็บมันก็เรียบร้อยดีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวอันแม่น้อยไปสวีเดน อีบูบี้ก็สิอยู่เป็นกันหมู่กันกับอีคิมมอนนั่นแหละ อีบูบี้ แล้วมีบูบี้ มีบูบี้ บูบี้ เดี๋ยวสิไปเบิ่งข้างนอกกันค่ะ พาบูบี้ไปเที่ยวข้างนอกกัน อากาศข้างนอกเป็นจังได อากาศเช้านี้ เช้าที่สองที่เชียงใหม่ บูบี้บูบู เสื้อผ้าที่ซื้อนี่ครับ แม่น้อยจะเอาไปแค่นิดเดียว ที่เหลือแม่น้อยก็ทิ้งไว้อยู่ในคอนโด เพราะว่าถ้ามาแม่น้อยก็บ่ต้องหอบเสื้อผ้ามาแล้วค่ะ รอบหน้า เสื้อผ้าพวกชุดชั้นนงชั้นในก็สิเอาไว้อยู่คอนโดนะคะ เอาไปแค่บางส่วน ถ้าจะเอาไปก็คือกางเกงตัวนี้แหละ บีบีนว่าแม่อย่าไปนะแม่ แม่ไม่ต้องเอาไป เอาไว้ให้หนู ซั่นว่า กูเอาไปใส่ได้อยู่ อยู่พุ้นหน้าหนาวก็ได้ว่ะ ตอนนี้แม่น้อยอยู่ที่ข้างสถานีดับเพลิงป่าตันนะคะ ห้องก็กว้างเลยพี่น้อง น่าจะก่อน แต่ก่อนนี่น่าจะเป็นโซนแบบเช่ารายเดือน โซนหอ แต่ว่าเขามีแบ่งเป็นโซนค่ะ โซนห้องพักรายวันเนาะ แล้วก็จะเป็นโซน อยู่นี่เขามีซักผ้านำคือกันค่ะ มีตู้ให้ซักผ้าแล้วก็ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าบ้าน เราไปกับค่ะ บูบี้ บูบี้ แต่ไปดูบ่าวบัสเอารถออกหรือยัง บ่าวบัสยังเลย ดูสิ นู่น รถดำยังจอดอยู่เลย นี่ค่ะ สถานที่อยู่ตอนเช้า เขาเอิ้นหยังนะ ริมธาราค่ะ หม่องที่พักเนาะค่ะ ริมธารา อุ้ย มาแล้ว ป้าแอ๋วมาแล้ว ป้าแอ๋วเพิ่นมีคอนโด นี่เด้ เดี๋ยว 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 นี่ค่ะ ของป้าแอ๋ว ของป้าแอ๋วเป็นตึกนั่นค่ะ เป็นคอนโด หรือว่าอพาร์ตเมนต์เนาะ เป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่า แล้วก็มีทาวน์เฮาส์อีกสามสี่หลัง โซ่อีบูบี้เห็นบ่นี่ บูบี้ไม่ใช่ลาบูบูนะบูบี้ ไปซันไปเตรียมยกของออกจากห้องไปฟี่ป้าแอลมาแล้ว ช่วยป้าแอลช่วยป้าถินยกของ พระพิฆเนศก็ให้เฝ้าห้องก่อนเนาะวันนี้เราจะไปทำบุญเพิ่ม แม่น้อยจะได้อะไรติดมือมาอีก เอ้า ลืมล็อก เอ้าลืมปิดแอร์ อ่ะสมองอันสั้นตูของฉันนี่มันทำอะไรนะ นี่แหละกระเป๋าเสื้อผ้ามีกันแค่นี้ค่ะเพราะเขาใส่กระเป๋าลากบ่ได้ ของข้างหลังมันบ่พอ เที่ยวไปเรื่อยซื้อไปเรื่อยเหมือนกันแหละ แน่นไปเรื่อย ขอเอิญบาวบาทล่ะ บูบี้บูบี้จะไปกับแม่ละบูบี้ ปาทะเลหมอก ทะเลหมอก เห็นบ่ นี่ทะเลหมอก สวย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 ไหม กินกาแฟ รอ เจเอื่อยก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ รอขนของขึ้นรถเพราะว่าเสบียงเรายังไม่พร้อม แม่น้อยไปจัดชุดสังฆทานมาแล้วค่ะในห้องเจเอื่อยเพิ่นให้จัดมาก่อนชุดหนึ่ง ชุดขาว สองชุดมีแต่ดับเบิลใส่แล้วก็ น้ำโคกแล้วก็ร่ำใหญ่รองเท้า แอดด้านะคะ จิบแฟจิบแฟ ไปกับอีบูบี้มือแรกเช้านี้ วันที่3ไปกับน้องบูบี้บุบบิบ คอยอยากได้อยู่ดอกลาบูบูแต่ข้อยบ่ฮู้จะสิซื้อ 1,000 กว่าบาทก็บ่ฮู้หม้องซื้อฮู้อยู่คันใส่บีบีซื้อบ่อยากได้ บ่อยากบ่แม่นบ่อยากได้อยากได้แต่บ่อยากซื้อ มีผู้ใดสิใจดีให้ของขวัญวันเกิดข้อยบ่ปีนี้ ของขวัญวันเกิดข้อยอ่ะ ก็อยากได้ลาบูบูแต่ค่อยได้อีบูบี้ไปก่อนดูมันหัวเราะฉัน มันก็ได้คือกันล่ะวะ ได้ปลอมแท้ๆกะ
ตัวใหญ่เนาะของจริงเนาะ
จ้าของจริงมันตัวใหญ่ลูก ของปลอมมันตัวเล็กต้องเข้าใจสิ อันนั้นลาบูบูอันนี้บูบี้เนาะรุ่นแรกด้วยนะบูบี้ <laughs> รุ่นแรกด้วยบูบี้ ไปบูบี้นะจ๊ะบูบี้รุ่นแรก กินกาแฟ รถยังจอดอยู่นั่นค่ะอยู่ข้างหน้า โอ้ยกินไม่ได้นะคะมันร้อน ไม่ แอร์เย็นๆ หอมเจ๊เอื่อย